สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสีสันสาสุขอยุธยานะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นการประมวลภาพกิจกรรมประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่าตลอดทั้งเดือนมีกิจกรรมอะไรดีๆเด็ดๆกันบ้างค่ะ
วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้การต้อนรับนายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลางในโอกาสรับตำแหน่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด พร้อมคณะผู้ร่วมเดินทางจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์โดยมีนางวลีไกรพจน์รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญด้านส่งเสริมพัฒนารองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้เกียรติเป็นตัวแทนชาวสาธารณสุขกรุงเก่าแสดงความยินดีต่อนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านใหม่ณบริเวณโดมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประธานประชุมคณะกรรมการบริหารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขกรณีอุทกภัยโดยมีคณะผู้บริหารหัวหน้ากลุ่มงานและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมไทรงามสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามสถานการณ์น้ำท่วมพร้อมเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสมในการปฏิบัติหน้าที่พร้อมทั้งมอบถุงยังชีพแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่รพสตท่าดินแดงอำเภอผักไห่โรงพยาบาลผักไห่และรพสตวัดตะกูอำเภอบางบานณอำเภอผักไห่และอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้ารายงานตัวเพื่อปฏิบัติราชการในตำแหน่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อนายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานางสาวนุชนาถประทีปธีรานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานางสรัญพัฒน์ประโมทกะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและนายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาณศูนย์ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ติดตามสถานการณ์น้ำท่วม พร้อมเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม ในการปฏิบัติหน้าที่ พร้อมทั้งมอบถุงยังชีพแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่ รพสตแคออก รพสตแคตก อำเภอบางไทร ณ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้การต้อนรับ นายวีรชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในโอกาสตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ศูนย์ฉีดวัคซีนสำหรับนักเรียนนักศึกษา ที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปถึง สิบแปด ปี ซึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกหมื่นหกร้อยเจ็ด คน และนักเรียนนักศึกษาดังกล่าว ที่มีความประสงค์จะรับวัคซีนไฟเซอร์ จำนวน สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งห้า ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด โดยการฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมจำนวนนักเรียนที่มีความประสงค์ จะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ณ โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามสถานการณ์น้ำท่วม พร้อมเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม ในการปฏิบัติหน้าที่ พร้อมมอบถุงยังชีพแก่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม ที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่ รพสตบ้านป้อม ณ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้การต้อนรับ นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ในโอกาสลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วม ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพ ชุดยาตำราหลวงให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ณ วัดกษัตริย์ธิราช มัสยิดฟารุอุมารอบ นุนคอบตอส อันกอดีริยะ ตำบลบ้านป้อม วัดชัยวัฒนาราม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประธานรับมอบเรือพายจำนวน หก ลำ จากนายประวิทย์ สัพพเลข ผู้อำนวยการศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สี่ และส่งมอบให้กับนายสมศักดิ์การีพัฒน์ ประธานอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านระดับจังหวัด เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม พื้นที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ณ บริเวณโดมอเนกประสงค์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รับมอบถุงยังชีพจากบริษัท เมนิคอม พริซิชั่น เทคโนโลยีจำกัดมหาชน เพื่อมอบให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ประสบภัยน้ำท่วม ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมพิธีวางพวงมาลา น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และพิธีสวดพระพุทธมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และพิธีทำบุญ ทอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย โดยมีนายวีรชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธี ณ วัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานรับมอบนมกล่องพร้อมดื่ม ยู เอช ที จำนวน ห้าร้อย ลัง จากกลุ่มบริษัท ดัชมิล ดัชมิลต้านภัยโควิด สิบเก้า สนับสนุน Community at Home Isolation ส่งมอบผลิตภัณฑ์นมคุณภาพช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ณ บริเวณโดมอเนกประสงค์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามสถานการณ์น้ำท่วม พร้อมเยี่ยมกำลังใจเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในการปฏิบัติหน้าที่ ในพื้นที่รพสตเสาธง และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบางปะหัน ณ อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมประชุมทางไกลเว็บคอนเฟอเรนซ์ การมอบนโยบายการดำเนินงานกระทรวงสาธารณสุขประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานการประชุมและหัวข้อทิศทางการดำเนินงานด้านส่งเสริมสุขภาพ โดยดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข และหัวข้อการขับเคลื่อนนโยบายมุ่งเน้นกระทรวงสาธารณสุข โดยนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ณ ห้องประชุมไทรงาม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามสถานการณ์น้ำท่วม พร้อมเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่รพสตมหาราช และโรงพยาบาลมหาราช ณ อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเดินทางลงตรวจเยี่ยมพื้นที่ติดตามสถานการณ์ระดับน้ำท่วมที่ลดลงการบูรณะทำความสะอาดสถานบริการ โดยได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม.
พร้อมเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่รพสตวังแดง อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากนั้นเดินทางต่อไปยังอำเภอท่าเรือเพื่อตรวจเยี่ยมชมโครงการก่อสร้างอาคารมูลนิธิพลตำรวจเอกสมยศ พุ่มพันธุ์ม่วง โรงพยาบาลท่าเรือแห่งใหม่ พร้อมทั้งติดตามสถานการณ์น้ำเขื่อนพระรามหก อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วัดบรมวงศ์อิสรวรารามวรวิหาร และเป็นประธานพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พร้อมทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อาคารปัญจมาธิราชอุทิศสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดบรมวงศ์อิสรวรารามวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวีรชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสาวรัตนาทองกลับแรงงานจังหวัด นางสำเนาพงอารีรองศึกษาธิการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมนำเสนอผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และร่วมชมการประกวดผลงานจังหวัดและชมรม To be Number One ระดับภาคกลางและตะวันออกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายบุญชอบ สุทธมนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธาน ณ โรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้จอมเทียนพัทยาจังหวัดชลบุรี ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มอบถุงยังชีพแก่เจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะอุทกภัย ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมแสดงความยินดีกับนายวีรชัย นาคมาศในโอกาสเข้ารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ณรงค์ ถวิลวิสาร นายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกัน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุข กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting โดยมีนายแพทย์พูนลาภ ฉันทวิจิตรวงศ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข สำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ สี่ เป็นประธาน ณ ห้องประชุมไทรงาม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ณรงค์ ถวิลวิสาร นายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกัน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประธานการประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ แผนเร่งรัดการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ลงพื้นที่เครือข่ายสาธารณสุขทั้ง สิบหก อำเภอ โดยมีคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมไทรงาม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายเทพศักดิ์ อังคณาวิสาร เภสัชกรเชี่ยวชาญด้านเภสัชสาธารณสุข รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมคณะเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมประชุมหารือประเด็นการปิดโรงพยาบาลสนามชั่วคราว ณ หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์หันตา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายเทพศักดิ์ อังคณาวิสาร เภสัชกรเชี่ยวชาญด้านเภสัชสาธารณสุข รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมคณะเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม การจัดตั้งโรงพยาบาลสนามภายในนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน ตำบลคลองจิก อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสมชาย จำปาเงิน นักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญด้านบริการทางวิชาการ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประธานประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ อบรมผู้สัมผัสอาหาร โดยมีผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมทัศนีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสมชาย จำปาเงิน นักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญด้านบริการทางวิชาการ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา ณ ประติมากรลอยองค์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยมีนายวีรชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธาน หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายนครินทร์ อาจหาญ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมกิจกรรมเปิดศูนย์การเรียนรู้ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน เพื่อเป็นสถานที่บ่มเพาะภาวะผู้นำ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ การพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน และการบริหารจัดการชุมชนเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยมีนายสุนทร แววมาบุตร เป็นประธานศูนย์เรียนรู้ ณ ศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลบ้านแพรก อำเภอบ้านแพรก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายนครินทร์ อาจหาญ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ส่งมอบเวชภัณฑ์ยาสำหรับผู้ประสบอุทกภัยจำนวน หนึ่งหมื่น ตลับ ให้กับนายสัน สร้อยแสง หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อมอบให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนประสบอุทกภัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ณ ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นภาพกิจกรรมตลอดทั้งเดือนตุลาคมนั่นเองนะคะสำหรับอำเภอใดอยากจะส่งภาพมาให้เราประชาสัมพันธ์เช่นนี้นะคะ สามารถส่งตรงหาเราได้ที่ช่องรับส่งข้อมูลเว็บไซต์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะ และภาพประชาสัมพันธ์เช่นนี้นะคะ ก็จะถูกเผยแพร่ไปในหลายช่องทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ ช่องทางแรกค่ะ search เลยนะคะ เพจสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และช่องทางที่สองนะคะ งานประชาสัมพันธ์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะ และช่องทางสุดท้ายค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะคะ แล้วก็ search ที่ Channel สีสันสาธารณสุขอยุธยานั่นเองนะคะ ก็จะได้รับชมภาพกิจกรรมดีๆ เด็ด ๆ ได้ตลอดทุกๆ เดือนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ